สวัสดีครับ โห และแล้วในที่สุดแพทริกดอกูก็สร้างปัญหาจริงๆครับไอ้นี้ปัญหาแบบใหญ่หลวงเลย หลังจากที่มีการยืนยันนะครับว่าแพทริกดอกูเนี่ยบาดเจ็บครับจากเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลไปได้ หลังเกมนี่ตอนแรกฝั่งของทางด้านไมเคิลคาริกนี่ก็ออกมาบอกนะครับว่าเอ๊ะน่าจะไม่มีอะไรนะผมก็หวังว่าคงจะไม่มีอะไรร้ายแรงแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องดูกันอีกทีนึงนะครับผมคิดว่ามันคงจะไม่เลวร้ายอะไรนักหรอก แต่ที่ไหนได้นะครับ ล่าสุดอาการของแพทริกดอกูนี่แหมเลวร้ายกว่าที่คิดครับเขาจะต้องพักรักษาตัวเนี่ยราวๆสิบสัปดาห์ครับปัญหาอาการบาดเจ็บ hamstring เจอ hamstring เข้าไปนี่โอ้โหใครๆก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ เหนื่อยครับดีครับงานเข้าเลยสำหรับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเพราะว่าแพทริกดอกูก็เห็นนะครับว่ากำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมร้อนแรงขนาดไหนครับทั้งยิงทั้งจ่ายทั้งเติมเกมรุกได้อย่างมันจริงๆนะครับ คาดว่านะครับเดอะแอตเลติกนี่ออกมาระบุนะครับว่าแพทริกดอกูเนี่ยคงจะพักรักษาตัวยาวนู่นนะครับไปจนกระทั่งถึงช่วงกลางเดือนเมษายนเลยครับ ยาวนานยาวนานมากๆครับสำหรับนักเตะวัยยี่สิบเอ็ดปีอย่างน้อยๆนี่ก็จะพักไปประมาณสิบสัปดาห์ โอ้ เหนื่อยเลยนะครับเหนื่อยแทนทางด้านไมเคิลคาริกเลยนะครับแต่ว่าอะมองอีกด้านหนึ่งนะครับอย่างน้อยคือในตำแหน่งที่แพทริกดอกูกำลังเล่นในเวลานี้เนี่ยมันก็เป็นตำแหน่งของทางด้านคุณย่านะครับเพราะฉะนั้นคุณย่าก็สามารถที่จะกลับมาเล่นในตำแหน่งเดิมของตัวเองได้นะครับก็ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงไปก็ คือถามว่าเราก็ไม่อยากเห็นนักเตะบาดเจ็บเนาะนะครับแต่ว่าถ้าบาดเจ็บไปแล้วนะครับมันก็ต้องหาทางแก้ไขครับแต่ว่าในดีลของทางด้านแพทริกดอกูนี่แฟนๆก็อาจจะบ่นเสียดายนะไม่มันจะมาเจ็บอะไรตอนที่มันกำลังพุ่งๆแบบนี้ อุปาเมอร์กาโน่ครับนักเตะกองหลังของทางด้านเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกตอนแรกนี่แหมสื่อคาดการณ์กันนะครับว่าคงจะมีการต่อสัญญากับทางด้านบาเยิร์นมิวนิกแน่ๆนะครับไม่มีปัญหาแต่อย่างใดครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้นี่มีได้หลายสโมสรต้องการอยากจะได้ตัวเขา ย้ำนะครับว่าอุปาเมอร์กาโน่นี่สัญญาของเขาจะหมดลงหลังจากจบฤดูกาลนี้ก็กำลังจะกลายเป็นฟรีเอเจนต์ครับ ฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกมีการยื่นข้อเสนอให้กับอูปาเมอร์กาโน่ไปแล้วนะครับแต่เชื่อไหมครับว่าจนถึงขณะนี้นะตอนนี้อูปาเมอร์กาโน่ยังไม่ยอมเซ็นสัญญาใหม่กับบาเยิร์นมิวนิกเลย มันเป็นโอกาสอันดีครับของทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเพราะว่าแมนยูนี่ต้องการอยากจะหานักเตะเข้ามาแทนที่ของทางด้านแฮร์รี่แม็กควายอยู่แล้วนะ จริงๆแล้วแมนยูนี่ก็ชื่นชอบในตัวของอูป้าเมอร์กาโน่มาพักใหญ่ๆแล้วโอ้ถ้าย้อนกลับไปนะจริงๆแล้วอูป้าเมอร์กาโน่นี่เคยเกือบจะได้ย้ายมาอยู่กับแมนยูด้วยนะครับแต่ว่าเขาปฏิเสธที่จะย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกตอนนั้นอายุสิบเจ็ดปีครับตอนนี้อายุยี่สิบเจ็ดปีครับสิบปีผ่านไปครับ ต้องยอมรับนะครับว่านี่คือหนึ่งในกองหลังเซนเตอร์แบ็กที่ดีที่สุดในยุโรปนะครับแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ยังคงให้ความสนใจอยากจะได้ตัวของทางด้านอุปะเมอร์กาโน่ครับ สัญญาของเขาจะหมดลงนะครับบาเยิร์นนี่แหมก็พยายามเร่งเหลือเกินนะครับพยายามโน้มน้าวให้เขาต่อสัญญาฉบับใหม่แต่ว่าสปอร์ตวันนี่บอกว่าอูป้าเมอร์กาโน่นี่ยังไม่ยอมเซ็นสัญญาใหม่กับทางด้านบาเยิร์นสักทีครับทั้งที่ข้อเสนอนี่มันมาหลายสัปดาห์แล้วนะครับ ฝั่งของนักเตะทีมชาติฝรั่งเศสคนนี้นี่แม่ยังเหมือนเหมือนกับรออะไรบางอย่างอยู่นะครับน่าจะรอคอยข้อเสนอจากทีมอื่นนี่แหละ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็มีลุ้นเหมือนกันนะนะครับเพราะว่าแมนยูนี่ก็สามารถที่จะลดค่าเหนื่อยของคาเซมิโร่นะครับของทางด้านเจดอนซันโชแล้วก็ของแฮร์รี่แม็กควายเนี่ยก็น่าจะเอาเงินจำนวนตรงนี้นะครับไปเซ็นสัญญาครับไปมอบให้กับทางด้านอูป้าเมอร์กาโน่เนี่ยก็อาจจะต้องยอมจ่ายค่าเหนื่อยแพงสักนิดนึงนะครับแล้วก็ต้องยอมจ่ายค่าเซ็นสัญญานะครับแบบฟรีๆอ่ะนะ signing bonus อ่ะก็ให้ให้เขาไปเหอะอย่างน้อยๆต้องมีนะครับสิบล้านปอนด์นะครับแต่ว่าถามว่าคุ้มไหมแหมก็ต้องบอกนะครับว่าค่อนข้างจะคุ้มทีเดียวนะครับช่วงหลังนี่ต้องบอกนะครับว่าเล่นดีขึ้นเยอะนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าอายุเนี่ยยี่สิบเจ็ดแล้วนะครับเริ่มมีประสบการณ์ถ้าย้อนหลังไปสักสองปีจะบอกเลยครับว่าโอ้โหไม่ไหวอ่ะเฟ้อฟ้าครับแต่ว่าตอนนี้เออดูนิ่งขึ้นเยอะครับสำหรับทางด้านอูป้าเมอร์กาโน่ครับ ทางด้านฮอสเปอร์กับคริสตัลพาเลสนะครับกลายเป็นสองทีมล่าสุดที่ต้องการอยากจะได้ตัวทางด้านโจชัวเซ็กซี่ครับ ในฝั่งของโจชัวเซ็กซี่นี่ยังคงรอคอยความหวังนะครับยังคงตั้งความหวังว่าอาจจะได้ย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนที่ตลาดการซื้อขายในช่วงเดือนมกราคมเนี่ยจะปิดตัวลงครับกรณีได้รับความสนใจจากทั้งทางด้านโรม่าและก็ยูเวนตุสนะครับ ทางด้านโจชัวเซ็กซี่นี่ย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับจากโบโลญญาด้วยราคาค่าตัว สามสิบหกจุดห้า ล้านปอนด์ครับ ถามว่าผลงานเป็นยังไงครับอย่างที่ทราบนะครับถึงแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมแต่โอกาสที่เขาจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงก็ค่อนข้างจะน้อยนะครับ หกสิบห้า เกมที่ลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดีทำไป เก้า ประตูกับอีก สี่ แอสซิสต์ครับ ฝั่งของโจชัวเซอร์เซ่เองนี่ยังคงมีความหวังนะครับว่าอาจจะได้รับโอกาสครับติดทีมชาติฮอลแลนด์ไปลุยศึกฟุตบอลโลกครับที่จะถึงนี้แต่ถ้าต้องการอยากจะติดทีมชาติฮอลแลนด์แล้วก็จะต้องพยายามออกสตาร์ทเป็นตัวจริงของทีมให้ได้ในเมื่ออยู่กับแมนยูเป็นตัวจริงไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นย้ายทีมดีกว่าครับก็เลยบอกว่าเอ้ยงั้นก็อาจจะเป็นทางด้านสเปอร์ก็ได้นะครับสเปอร์ช่วงหลังนี่แหมปัญหาเยอะเหลือเกินนะครับส่วนทางด้านคริสตัลพาเลสพวกเขาก็กำลังจะเสียทางด้านมาเตต้าออกจากทีมเพราะฉะนั้นจำเป็นครับที่จะต้องหานักเตะศูนย์หน้าคนใหม่เข้าสู่ทีมครับในขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ยังคงแบบ ยังตัดสินใจแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้สักทีนะครับยังกลับไปกลับมาอยู่บางคนก็บอกนะครับว่าเออแมนยูควรจะปล่อยทางด้านโจชัวเซ็กซี่ออกจากทีมนะนะครับแต่บางคนก็บอกว่าเอ้ยทีมน่าจะเก็บเอาไว้นะนะครับเพราะว่าเผื่อนักเตะมีปัญหาอาการบาดเจ็บเนี่ยขึ้นมาจะทำยังไงครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวตลาดการซื้อขายนี่อีกไม่กี่วันจะปิดตัวลงเราก็คงจะได้ข้อสรุปแล้วล่ะ เรื่องของทางด้านโคพาเมอร์นะครับแหมก็ต้องบอกนะครับว่าเป็นข่าวโด่งดังเลยนะครับ ตอนแรกนี่บอกว่า unhappy นะครับ ต้องการอยากจะกลับไปที่เมืองแมนเชสเตอร์ครับ homesick ตอนแรกก็นึกว่าพูดเล่นๆนะครับ ไปไปมาๆนี่สื่อเขาออกมาบอกนะครับว่าเฮ้ยมีความเป็นไปได้สูงมากๆนะที่ทางด้านโคพาเมอร์นี่จะได้ย้ายออกจากเชลซีแล้วก็กลับไปที่แมนเชสเตอร์ครับและเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับมีโอกาสสูงมากๆนะครับที่จะได้นักเตะวัย ยี่สิบสาม ปีคนนี้ครับโอ้ถ้าได้โคพาเมอร์มาแล้วก็งานนี้สนุกแน่ๆครับสำหรับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ทีนี้เดอะซันนะครับได้ออกมาคาดการณ์ดูนะครับว่าแผนการเล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถ้าหากได้โคพาเมอร์ขึ้นมาจริงๆจะเป็นยังไงบ้าง แผนแรกคือเอามาแทนที่ของบรูโน่นะครับอย่างที่เห็นนะครับ ผู้รักษาประตูก็เป็นลาเมนนะครับดอกูมาติเนสโยโรแล้วก็ดาโลครับบาเลบานะครับยืนคู่กับไมนูนะครับแนวรุกเอมโบโมพาเมอร์อามัดเดียโลและก็เบนจามินเซสโกครับ แผนที่สองครับบรูโน่ยังคงอยู่กับทีมต่อไปครับ ลาเมนนะครับดอกูมาติเนสโยโรและก็ดาโลนะครับบาเลบาไมนูแนวรุกเป็นทางด้านเอมโบโมบรูโน่ฟ r นันเดสแล้วก็เอาโคพาเมอร์นี่ไปเล่นด้านขวานะครับหน้าเป้าเป็นเบนจามินเซสโกครับ และแผนสุดท้ายนะครับกองหลังกองกลางผู้รักษาประตูเหมือนเดิมนะครับแนวรุกใช้คุนย่ายืนด้านซ้ายนะครับบรูโน่ฟ r นันเดสโคพาเมอร์แล้วก็เอมโบโมครับเล่นเป็นหน้าเป้าแม่ถ้าดูอย่างนี้ถ้าให้เลือก choice แค่สาม choice นี้นะแม่ชอบ choice สุดท้ายเนี่ยครับดูแล้วแนวรุกนี่น่ากลัวมากๆครับ ริโอ เฟอร์ดินานด์นะครับแม่ต้องบอกนะครับว่าทำได้ดีทีเดียวครับพูดได้ดีครับออกมาตำหนิคำวิพากษ์วิจารณ์ของรอยคีนที่เขามาบอกนะครับว่าไมเคิลคาริกนี่ไม่สมควรครับที่จะเป็นผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ว่าเขาจะทำผลงานได้แบบไหนก็ตามครับเขาบอกครับว่าเป็นเรื่องที่ไร้สาระมากๆครับ หลังจากที่ไมเคิลคาริกนี่พาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะทั้งแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็อาร์เซนอลเนี่ยฝั่งของรอยคีนนั้นออกมาพูดนะครับว่าเฮ้ยคือไม่ควรจะไปแต่งตั้งทางด้านไมเคิลคาริกนะนะครับแม้ว่าคาริกจะทำผลงานได้ดีจนกระทั่งสิ้นสุดฤดูกาล เราต้องการผู้จัดการทีมที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ big name มากกว่านี้นะครับโหไปพูดอย่างนั้นได้ยังไงที่บอกไปครับโอเค ทีนี้ทางฝั่งของทางด้านริโอเฟอร์ดินานด์บอกนะครับว่ามันเป็นการไม่ให้เกียรติเลยนะครับมันเหลือเชื่อมากๆมีคนบอกว่าไม่ว่าคนคนนี้จะทำอะไรเขาก็ไม่สมควรได้รับโอกาสคุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็แน่นอนนะครับเขาก็พูดไปถึงทางด้านรอยคีนโดยตรงนั่นแหละ คุณพูดอย่างนั้นโดยอ้างอิงจากอะไรนะครับนั่นเป็นสิ่งที่ไร้สาระมากๆครับแฮ่รอยคีนตอนนี้นี่คือแฟนแมนเชสเตอร์แต่คุณจะคิดนะครับว่าเออเวลาแมนยูลงเล่นนี่ไม่ไม่ต้องมานั่งวิพากษ์วิจารณ์นะไป คุยไปข่มทีมอื่นหนุนไปไปดูลิเวอร์พูลแล้วก็ไปด่าลิเวอร์พูลอะไรกันเนี่ยมาว่าทีมเดียวกันเองนี่ได้ยังไงไม่เข้าใจจริงๆเลยสำหรับทางด้านคีโน่ครับ แล้วก็พบกับ Inside Man United ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ